Yeah. Although they might go right into
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเจนะคะ เจฟอร์ดพระประแดงค่ะ วันนี้นะคะเราจะมารีวิวนะคะรถรุ่นนี้นะคะเป็นรุ่น Everest ตัวไทเทเนียมนั่นเองค่ะ คันนี้จะเป็นรุ่น 4x4 นั่นเองค่ะ เป็นเครื่องยนต์ 2.0 ค่ะ ให้กำลังแรงม้ามาที่ 210 แรงม้าค่ะ แรงบิดให้มาถึง 500 นิวตันเมตรนั่นเองค่ะ ราคาค่าตัวของเขานะคะสำหรับคันนี้จะอยู่ที่1ล้านนะคะ879,000 บาทนั่นเอง เดี๋ยวมาชมกันเลยนะคะ ว่าได้ทำการแปลงอะไรให้เขากันบ้างสำหรับรุ่นนี้นะคะ มาชมในส่วนของตัวด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะ ที่เป็นกระจังหน้าของวิกเตอร์นั่นเองค่ะ อันนี้ให้มาลูกเล่นเห็นไหมคะ เหมือนแบรนด์อะไรไหมลูกค้าเคยเห็นใช่ไหมคะ ตัวนี้นะคะมองได้อย่างชัดเจนเลยว่าเป็นตัว F นั่นเองนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวอักษร FORD นะคะ เล่น two-tone ด้วยสีแดงตัดด้วยสีฟ้านั่นเองนะคะ เป็นลูกเล่นที่ลูกค้า นำมาแต่งกับรถรุ่นนี้นะคะ ก็เป็นกระจังหน้าของตัววิกเตอร์แล้วยังให้มาในเรื่องของตัวไฟจิ๋ว 3 จุดให้เหมือนเดิมนั่นเองค่ะ ในส่วนของตัวกระจังหน้าก็ยังมาพร้อมกับตัวไฟหรี่นะคะ ตัวนี้จะเป็นไฟหรี่ให้นะคะ เป็นลำแสงสีขาวนั่นเองใช้งานแล้วก็ติดขึ้นใช้งานได้จริงนะคะ ในส่วนของตัวไฟสำหรับรุ่นนี้นะคะ ก็จะเป็นไฟ Matrix LED นั่นเองนะคะ มาพร้อมกับตัวปรับลำแสงให้อัตโนมัตินั่นเองค่ะ แล้วก็ในส่วนของตัวไฟเปิดปิดไฟหน้าก็ยังมีมาให้สำหรับรุ่นนี้นะคะ ใส่ในเรื่องของตัวครอบไฟหน้าให้ด้วยนะคะ เพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวรถนะคะสำหรับชุดวิกเตอร์นะคะ ในส่วนของตัวกระจังหน้ามาแล้ว ยังมีในเรื่องของตัวกันชนหน้านะคะที่ ตัวนี้โทษทีนะคะ ตัวนี้จะเป็นชุดแต่งตัว กันชนด้านหน้าจะเป็นของตัว Random One นั่นเองนะคะ ตัวนี้จะเป็นชุดแต่งของตัว Random One นะคะ ในส่วนของตัวนี้นะคะ ก็ไม่ได้บดบังในเรื่องของตัวเซ็นเซอร์นะ เซ็นเซอร์ยังใช้งานได้อยู่นะคะ ตัวนี้เราเลือกเป็นลูกเล่นแบบ two-tone นะคะ สีดำตัดด้วยสีขาวนั่นเองค่ะ แล้วก็ในส่วนของตัวด้านข้างนะคะ ที่เป็นชุดของตัว Random นะคะ ก็ประกอบไปด้วยในเรื่องของตัวคิ้วล้อนะคะ ตัวนี้เล่นคิ้วล้อเบาๆนะคะ เป็นคิ้วล้อขนาด 3 นิ้วให้นั่นเองนะคะ แล้วก็เป็นคิ้วล้อสีดำนะคะ ในส่วนของตัวยางนะคะ ยางเปลี่ยนยางใหม่ ตัวนี้จะเป็นยางของตัว All Terrain นั่นเองค่ะ ตัวนี้จะเป็น off 18 ให้นะคะ ในส่วนของตัววงล้อแม็กจะเป็นล้อ off 18 แล้วก็เล่นก้านเป็นสีดำตัดด้วยสีบรอนซ์เงินนั่นเองค่ะ ในส่วนของตัวหน้ายางของรุ่นนี้นะคะที่เป็นยาง All Terrain ให้มาอยู่ที่ 275/55 R20 นั่นเองค่ะ ก็จะได้ในเรื่องของตัวหน้ายางที่จะแคบลงนะคะ แล้วก็ไม่ติดซุ้มล้อด้วย อันนี้เห็นไหมคะว่าซุ้มล้อยังเหลืออยู่ในเรื่องของการวงเลี้ยวในเวลาลูกค้าเลี้ยวนะคะ ไม่ติดนะคะ เพราะว่าเราปาดหน้าให้ แต่ช่วงล่างนะคะ เป็นช่วงล่างเดิมนั่นเองเป็นของช่วงล่างที่เป็นของเอเวอเรสต์ช่วงล่างเดิมมาจากโรงงานนั่นเองนะคะ แล้วก็ด้านข้างก็จะติดคำว่า bi-turbo ให้นะคะสำหรับตัวนี้นะ แล้วก็ในส่วนของตัวแก้มนะคะ ตัวนี้แก้มด้านข้างเนี่ยก็คือเรา wrap ให้นะคะ ตัวนี้เรา wrap ครอบเป็นสีดำแล้วก็รุ่นนี้นะคะ ระบบในเรื่องของตัวความปลอดภัยก็มีมาให้ครบคันเลยนะคะ กล้อง 360 องศาก็มีมาให้ แล้วก็ในส่วนของตัว blind spot นะคะ จับมุมอับสายตาด้านข้างก็มีมาให้นะคะ จะขึ้นโชว์ที่หน้าจอนั่นเอง แล้วก็ตัวไฟส่องด้านข้างก็ให้มามีมาให้ด้วยนะคะสำหรับในเรื่องของตัวเรดาร์ก็มีมาให้ครบคันเลยสำหรับระบบความปลอดภัยที่มากับตัวท็อป เดี๋ยวเจ๊จะลงรายละเอียดให้ใต้คลิปนะคะ ว่ามีอะไรบ้างเนาะ แล้วก็ในส่วนของตัวมือจับนะคะ ก็ใส่ครอบมือจับเป็นสีดำแล้วก็เบ้ารองมือเป็นกันรอยให้นั่นเองค่ะ แล้วก็ตัวฟิล์มนะคะ ก็ติดตั้งฟิล์มมาให้อยู่ที่ขนาด 60%รอบคัน ถ้าเป็นรุ่นของตัวไทเทเนียมราวหลังคาจะเป็นสีโครเมียมให้นั่นเองนะคะ กรอบด้านข้างก็จะเป็นสีโครเมียมให้นะคะชายบันไดก็เป็นสีดำตัดด้วยสีโครเมียมเช่นเดียวกันนะคะ ด้านหลังนะคะ ก็ติดตัวกันชนด้านหลังก็จะเป็นของตัว Random One เช่นเดียวกันค่ะ ตัวนี้จะเป็นชุดใหม่นะคะ ถ้าเกิดว่าชอบชุดนี้นะ ในส่วนของตัวชุดแต่งพวกสเกิร์ตหรืออะไรเนี่ย เรามีเยอะนะคะ ให้ลูกค้าแบบว่าไปดูแบบคลิป ย้อนหลังของเจ๊เอกเขาไปดูได้เลยนะคะ แบบว่าจะแต่งแบบไหนนั่นเองค่ะ แต่ว่าก็คือวันนี้ก็คือจะมารีวิวในตัวของตัว Random One ให้นะคะ ตัวเซ็นเซอร์นะคะ ก็มีทั้งหมด 6 จุดเช่นเดียวกันนะคะ ในส่วนของตัวคาดเอวนะคะ ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวเดิมนะคะ แต่ว่าเป็นไฟเดียวกันกับตัวมัดแต่งนั่นเองเป็นไฟขีดๆนะคะ ที่เป็นไฟสีเป็นไฟขีดๆเหมือนไฟมัดแต่งนั่นเองค่ะ ตัวสปอยเลอร์หลังนะคะ ตัวนี้ก็ติดครอบสปอยเลอร์หลังมาให้ด้วยนะคะสำหรับชุดตัว Random One ของเรานั่นเองนะคะ ในส่วนของรุ่นนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าลูกค้าอยากจะได้เป็นตัวเอเวอเรสต์นะคะ เป็นรถ PPV รถครอบครัวนะ แนะนำรุ่นนี้เลยนะคะ เรามีรุ่นย่อยอีกนะ ถ้าไม่อยากได้เป็นตัวไทเทเนียมนะคะ ก็จะมีในรุ่นของตัวเทนนะคะ แล้วก็สปอร์ตด้วย แล้วก็ในเรื่องของตัว แพลตินัมตอนนี้เริ่มมีส่งมอบแล้วนะคะ ลูกค้ากำลังหารถนะทักเข้ามาหาจ๊ะเอ๋ได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 063 นะคะ 368 1441 นั่นเองนะคะ ลูกค้าใหม่อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้จ๊ะเอ๋ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้จ๊ะเอ๋ทำคลิปให้ลูกค้าชมนะคะ โทรกันเข้ามาเยอะๆนะคะ ปรึกษาได้เลยทุกเรื่องนะคะสำหรับเรื่องรถนะ อยากจะแต่งแนวไหนก็มีแบบให้เลือกเยอะเลย add ไลน์กันเข้ามานะคะ เบอร์ที่ให้ไปเมื่อกี้สามารถ add ไลน์ได้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะจ๊ะเอ๋ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันหน้าคลิปใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดยฟอร์ดพระประแดง โชว์รูมรถยนต์ฟอร์ด ศูนย์บริการซ่อมบำรุงรักษา ศูนย์ซ่อมตัวถังและสี จำหน่ายอะไหล่ครบวงจร ดูแลคุณด้วยทีมงานมืออาชีพ โทร 02 428 5888